I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เรือใบหงส์ขอแฟนบอลเชียร์บอลกันอย่างสันติ แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลครับร่วมกันกระตุ้นแฟนบอลของทั้งสองทีมให้เชียร์บอลกันอย่างสันติในสนามเท่านั้นไม่ให้ลุกลามออกไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนอกสนามนะจ๊ะ บิลเฮลกานะครับผู้บริหารของหงส์แดงและเฟรันโซเรโนผู้บริหารของเรือใบสีฟ้าได้ร่อนจดหมายร่วมกันถึงแฟนบอลของทั้งสองทีมก่อนดวลกันในศึกคาราบาวคัพในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้เพื่อย้ำเตือนถึงความรับผิดชอบของพวกเขาในการรักษาความเรียบร้อยและจากที่การเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดที่แอนฟิลด์ในเดือนตุลาคมมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์มากมายทั้งในและนอกสนามนะครับเมื่อถูกถามว่ามีข้อความส่งถึงแฟนบอลหรือไม่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวว่าแต่เป็นแฟนบอลและสนับสนุนทีมของคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่แย่ ในประเทศนี้เกมแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดสนุกกับเกมดีๆด้วยนักเตะคุณภาพของทั้งสองทีมขณะที่เป๊ปลินเดอร์เองผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทั้งสองสโมสรร่วมมือกันทั้งฟารันและบิลลี่แถลงการได้ดีมากมันชัดเจนเรารู้ว่าเกมกับซิตี้มีความสำคัญและการจิตใจกันทำให้เกิดอารมณ์ร่วมเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีเราต้องการอารมณ์แบบนั้นในอัฒจันทร์เพื่อให้รู้สึกว่าเกมเหล่านั้นมีความสำคัญปัญหาเดียวของอารมณ์ก็คือเมื่อไม่มีความเคารพมันจะเป็นเรื่องที่แย่ มาติฟเกต้านะครับฟิตพร้อมลงทำศึกชนเรือใบในคาราบาวคัพค่ำคืนนี้ เบรดวินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับออกมาอัปเดตแล้วนะครับว่าเจอมาติฟและนาบีเกต้าแข้งชุดใหญ่2คนนะครับพร้อมลงเล่นในการทำศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 กับแมนเชสเตอร์ในค่ำคืนนี้หลังกลับมาซ้อมและได้ลงเกมอุ่นเครื่องในช่วงเข้าแคมป์เก็บตัวที่ดูไบมาแล้ว ลิเวอร์พูลครับเกมหนักในการเจอกับแมนเชสเตอร์ในค่ำคืนนี้หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ก่อนอื่นเพราะว่ามันเป็นลีกครับผมอยากจะพูดถึงเคสกอร์ดอนไรเดอร์เริ่มอัปเดตเราไม่ได้พูดถึงเขามานานแล้วเขาไปดูไบกับเราด้วยและเริ่มวิ่งเป็นครั้งแรกเรารู้ว่ากับอาการบาดเจ็บที่ยาวนานอย่างนี้มีหลายๆอย่างที่ไม่แน่นอนการที่เขาสมควรที่จะถูกพูดถึงเช่นนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าเด็กคนนี้เป็นมืออาชีพมากและทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างผมว่าเราจะได้กลับมาโดยไม่มีข้อความกดดันในตัวเด็กมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่เห็นเขาลงสนาม ก็แค่บอกเขาเช่นเดียวกันว่าเราไม่ได้ลืมเขาแม้แต่ตอนที่เด็กใหม่กำลังขึ้นมาและโบยบิน และผ่านย่างก้าวสำคัญโดยพื้นฐานแล้วเราจะไม่มีวันลืมเด็กเก่า แล้วโจเอลมาติปและนาบีเกต้ากลับมาลงซ้อมได้แล้วอย่างเต็มที่มันเป็นเรื่องที่ดีคือที่โจนต้องรออีกสัปดาห์เดียวก่อนที่จะกลับมาซ้อมกับทีมและดิโอโกโชตาอยู่ในกรอบเวลาตามที่เราคิดดังนั้นมันเป็นไปได้ด้วยดีเขาอยู่ตรงนั้นในดูไบเขาซ้อมร่วมกับเรามีการประชุมทีมทุกครั้งและประชุมดูวิดีโอนั่นเป็นเรื่องที่ดีและแน่นอนหลุยส์ ดิอาซไม่พร้อมเป็นตัวเลือกและมันเป็นอย่างนั้น ก่อนบู๊ลิเวอร์พูลในศึกลีกคัพเป๊ปยินดีกับ3แข้งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกชูเมสซี่หาคนเทียบยาก กุนซือแมนเชสเตอร์เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวคำยินดีกับ30เอกหลังจากคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 และฝากวาทะเด็ดถึงลีโอเนลเมสซี่ก่อนดวลลิเวอร์พูลเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมในศึกคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพรอบที่ 4 ที่จะปะทะกับหงส์แดงลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ 22 ธันวาคมโดยแข่งขันกันตามเวลาประเทศไทยก็คือ ตี 3 ตรง ทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับได้กล่าวแสดงความยินดีกับ3นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ที่ผ่านการร่วมงานกันมาทั้งลิโอเนลเมสซี่ที่เคยอยู่ด้วยกันในนามทีมบาร์เซโลนานิโคลัสโอตาเมนดี้ที่อยู่ด้วยกันกับเรือใบสีฟ้าในฤดูกาล 2016 ถึง 2020 ก่อนที่ย้ายไปเบนกาและฮูเลียน อัลวาเรสก่อนหน้าดาวรุ่งของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดปัจจุบันไปพูดถึง 3 คนที่ประสบความสำเร็จในการใหญ่ที่สุดในโลกลูกหนังนะครับไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับเขาทั้งโอตาเมนดี้และโดยเฉพาะเมสซี่รวมถึงดีใจแทนอูเรียน อัลวาเรสที่ทำให้เรามีแชมป์ฟุตบอลโลกอยู่ในทีม อดีตกุนซือบาร์ซ่ายังกล่าวถึงเมสซี่ด้วยว่าไม่มีใครสงสัยเลยนะครับว่าเขาอยู่ในฐานะหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของโลกลูกหนังมันคงยากจะมีผู้เล่นคนไหนสามารถทำได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เมสซี่ได้ทำแต่ต่อให้เขาไม่ได้แชมป์โลกความคิดของผมที่มีต่อเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดีแต่ที่สุดแล้วมันคือการเดินทางครั้งสุดท้ายบนเส้นทางอาชีพที่น่าทึ่งสำหรับเขา ดูเหมือนว่าความสามารถของเบนดอตในวัย 17 ปีจะไม่ได้รับการยอมรับเพียงแค่เจอร์เก้นคล็อปและทีมงานสตาฟโค้ชของเขาเพียงแค่เท่านี้นะครับแต่ความสามารถของเด็กดาวรุ่งที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วที่ได้รับการพูดถึงอย่างวงกว้างจากรุ่นพี่ภายในทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันด้วยความสามารถด้วยทักษะที่มีบวกกับความกล้าที่จะเผชิญหน้าไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมาเดี่ยวหรือมาแพ็คคู่แต่เบนดกมักจะพยายามมองหาทางที่จะไปด้วยตนเองเสมอไม่ว่าจะเป็นทั้งในสนามหรือการฝึกซ้อม ล่าสุดนะครับเปเปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมโค้ชการของเจอร์เก้นคล็อปก็เอ่ยปากชมความยอดเยี่ยมของเบนดอตในการแถลงข่าวกันเกมล่าสุดไว้ว่าเขาเป็นเด็กที่เรียนรู้ได้รวดเร็วจนน่าทึ่งเขามีความเร็วเขาฉลาดและเต็มไปด้วยเทคนิค เขามีทั้ง3อย่างเรามีความสุขกับการเซ็นสัญญากับเขาและผมต้องยกเครดิตให้กับทีมงานแมวมองในอะคาเดมี่ของเราที่พาเขามาที่สโมสรแห่งนี้แน่นอนว่าทั้งเขาและสเตฟานบาเซติกและบ๊อบบี้คลาร์กมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ในวันข้างหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากที่ได้เห็นเบนดกนะครับได้ลงเล่นได้รับการลงสนามร่วมกันทำการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ไม่นานเขาก็เริ่มสร้างความยอดเยี่ยมและทำให้ผู้เล่นหลายคนภายในทีมหงส์แดงต่างก็ยังยกให้เขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวได้ไม่นานต่อจากนี้นะฮะโอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับก็รอเวลาเฉิดฉายนะฮะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ วันนี้แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีโปรแกรมนะครับเล่นในศึกคาราบาวคัพโดยพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าหากเราผ่านเข้าสู่รอบนี้เข้าไปได้ครับโอกาสคว้าแชมป์ก็สดใสเลยนะครับเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็เป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้นะฮะ แฟนๆก็อย่าลืมนะครับตี 3นะฮะตามเวลาประเทศไทยของเรานะครับส่วนคนไหนที่พลาดในการชมเกมก็มีไฮไลท์หลังจบเกมให้ชมกันในช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลครับเรามีไฮไลท์ให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนแล้วก็มาพูดคุยหลังจบเกมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.